สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะราคา250 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆไทยซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องการทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้เราลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมแล้วก็ช่วงท้ายคลิปก็มีรายการพิเศษวันนี้มีมา4รายการครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่1เลยนะเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่ หอมเรียมเก่าๆเดิมๆมาแบบนี้เลยครับผม นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ นะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะ2องค์400 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผม นี่รายการที่1นะเป็นพระ เนื้อผงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม250 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2องค์นี้จะเป็นเขาเรียก ตาแผ่นดินนะพี่นะเนี่ย อันนี้จะเป็นรายการที่2ครับผม ไม่รู้ว่าจะส่องเห็นหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย กรอบเก่าๆเลย นี่ ได้มากรอบเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย ข้างหลังเป็นตาแผ่นดินครับผมเนี่ย นะครับ รายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3องค์นี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผมนี่ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับผม รายการที่3ครับผมนี่ นี่ครับที่ระลึกงานครบรอบ100 ปีนะพี่นะนี่ วัดดอนไร่ครับผมนี่2532ครับผมนี่ครับ วัดดอนไร่สามชุกสุพรรณบุรีนะพี่นะนี่ เหรียญเนื้อหาเก่าๆครับผมรายการที่3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่4ตรงนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมนี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมรายการที่4ครับผม นี่มีต่อโค้ดละครั้งอยู่นะครับผมนี่เห็นอยู่นะ นะครับ รายการที่4ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่5เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่5ครับผม นี่ครับ ครับรายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผม รายการที่6เป็นเหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะพรหมรังสีครับผม นี่ครับไป39นะพี่นะนี่เหรียญนี้รายการที่6ครับผม นี่ครับสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีครับผมนี่ นะครับฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีนะพี่นะนี่ ปี2539ครับผมนี่ ครับรายการที่6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่7นี่ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่7ครับผมปี16ครับผม ครับ รายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับผม นี่ครับรายการที่8ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมปี2506ครับผมรายการที่9ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับรายการที่9ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะพี่นะนี่ รูปหล่อหลวงพ่อจาดรายการที่10ครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่10ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11นี่หลังเขาน่าจะปั๊มตาคุดนะเนี่ยมันคล้ายๆเป็นตาคุดด้านหลังนะ รายการที่11ครับผมรายการนี้ นี่ครับนี่รายการที่11ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปางเปิดโลกรายการที่12พระปางเปิดโลกรายการที่12ครับผม นี่ครับรายการที่12ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่13เป็นเหรียญ แม่ชีบุญเรือนนะพี่นะนี่รายการที่13เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนครับผม นี่ครับรายการที่13ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องอันนี้ห่วงหักนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง รายการที่14ครับผมนี่ ครับรายการที่14ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่15เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปครับผม ครับรายการที่15ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16เป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผม นี่รายการที่16ครับผมเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟครับผม ครับรายการที่16ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่17นี่ครับ250บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่18ครับผม นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อ พวกเมกสิทธิ์เมกพัทนะพี่นะนี่ รายการที่18ครับผมนี่ ครับรายการที่18ครับผม250บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่19เป็นชินราชเป็นกิ่งชินราชหลวงปู่เผือกนะ วัดกิ่งแก้ว นี่ เป็น ชินราชอุดกิ่งครับผมนี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรายการที่19ครับผมรายการนี้ นี่ครับ นี่ กิ่งดังอยู่นะพี่นะนี่รายการที่19ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20เป็นเหรียญ หลวงพ่อลีนะนี่วัดอโศการามนะ นี่ เป็นเหรียญใบโพครับผมหลวงพ่อลีนะพี่นะ นี่รายการที่20ครับผมนานๆจะเจอเหรียญหลวงพ่อลีครับผมนี่ พระอาจารย์ลีวัดอโศการามนะ นี่ครับรายการที่20ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่21องค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อยุ้ยนะรุ่น3ปี15หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับผมรุ่นนี้ ปิดตาหลวงพ่อยุ้ยครับผม นี่รุ่น3นะพี่นะ หลวงพ่อกวยปลุกเสกครับ นี่ องค์นี้รายการที่21ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่22เป็นปลัดขิก หลวงพ่อเสงนะวัดบางนาปี30ครับผมนี่ หลวงปู่เสงปี2530นี่ชัดเจนนะพี่นะ นี่ครับ ปี30ครับผมนี่ วัดบางนาครับผมนี่ รายการที่22ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่23นี่เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่23ปี12ครับผม นี่ครับรายการที่22ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษปี17ครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษปี17รายการที่24ครับผม นี่ครับรายการที่24ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่25เนื้อผงคุกลัก นี่ ตรงนี้รายการที่25ครับผมนี่ นี่ครับรายการที่25ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่26นะครับรายการที่26ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะพี่นะ รายการที่27เป็นเหรียญ หลวงพ่ออีครับผม ในงานสร้างโรงเรียนพ.ศ. 83นะเนี่ย วัดสัตหีบครับผม นี่ครับรายการที่27ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่28 นี่ครับรายการที่28ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29ตรงนี้กรอบด้านหน้าจะแตกนะนี่ มีรอยแตกอยู่นะครับผมนี่ รายการที่29ครับผมรายการนี้ นะครับรายการที่29ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่30พระกิ่งรายการที่30อันนี้เหมือนจะกิ่งไม่ดังนะแต่ได้เนื้อหาสวยเลยครับผมเนี่ย แต่ได้เนื้อหาดีนะ เนี่ย ตรงเนี้ยรายการที่30ครับผม จะเป็นกิ่งอะไรนะวัดสุทัศน์หรือเปล่านะพี่นะพิมพ์ทรงแบบเนี้ย เนี่ยครับผม อาจจะออกกิ่งวัดสุทัศน์หรือเปล่านะพี่นะ เนี่ย นี่ครับผมนี่250 บาทครับผมรายการที่30ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่31ครับผม องค์นี้ไม่รู้ว่ามี ผมไม่เคยเห็นเลยนะแบบว่าเป็นไม่ได้ตัดปีกอะผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะแต่ผมเห็นเนื้อหาว่าสวยนี่ เนื้อหาสวยดีนะ เนี่ย แบบว่า เห็นเนื้อหาสวยดีครับผมเนี่ยเป็นปู่ทวด หลังหนังสือนะพี่นะเนี่ย เนี่ยครับผม ดูตรงไหปลาร้านะพี่นะเนี่ยขึ้นมาเป็นเส้นเลยนะครับผมเนี่ย ดูเนื้อหาสวยดีนะองค์เนี้ย เนี่ย เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะพี่นะ เนี่ย เป็นหลังหนังสือนะครับผมเนี่ย ริ้วจีวรนี่ สวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย ลองพิจารณากันดูก่อนนะพี่นะ สำหรับรายการที่31นี้ผมขอสัก500บาทนะพี่นะ ขอ500บาทเดี๋ยวผมใส่ถุงซิปให้ไว้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเขียนราคาไว้ให้เหมือนเดิม สำหรับรายการพิเศษนะพี่นะ ถูกใจยังไงชอบใจไงก็พูดโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับผม รายการที่31ขอ500บาทครับผมนี่รายการที่31นะ ต่อไปเป็นรายการที่32ตรงนี้เป็นกรอบเงินเก่านี่ ยกซุ้มหัวสิงหนาๆเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างโรงเรียนครับผม นี่ ก็ใส่ กรอบเงินไว้ยกซุ้มหัวสิงนะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นสร้าง โรงเรียนครับผมนี่ ยกซุ้มหัวสิงไว้ ปี09หรือเปล่านะเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแม่นนะพี่นะเนี่ย นี่ครับเนี่ยแล้ว ใส่กรอบเงินไว้อย่างนี้นะพี่นะนี่กรอบเงินหัวหนาๆห่วงหนาๆเลยนะครับเนี่ย กรอบเงินหนาๆห่วงหนาๆผมขอสัก600บาทนะรายการที่32ขอ600บาท แบ่งปันกันไปนะพี่นะ600บาทรายการที่32ถ้าไปทำใหม่ก็น่าจะต้องมีสัก900นะพี่นะเนี่ยเฉพาะกรอบนะ600บาทครับผมนี่รายการที่32ขอ600บาทนะพี่นะ ต่อไปเป็น รายการที่33เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะอันนี้ก็จะเป็นกรอบเงินเหมือนกันแต่น่าจะเป็นเงินแบบว่าผสมนะ นี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผม แต่นี่ก็พับหลังมาสวยเลยนะ นะครับ นี่ก็เป็นกรอบเงินนะน่าจะเป็นเงินผสมหรือเปล่าแต่ไม่ว่าจะเป็นเงินแท้แต่ห่วงเขานี่แบบว่าดูดิ ห่วงนี่หนาเลยนะเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจนะแต่อาจจะเป็นเงินแหละครับผมเนี่ย หรือว่าจะเงินผสมนะเนี่ย แกะลายมา เป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับผมนี่ นะครับ สำหรับชิ้นนี้ขอสัก500 บาทนะพี่นะรายการที่33ขอ500 บาท33นี่ครับ500 บาทครับผม33ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่34เป็นแผ่นปั๊ม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผมปี12ครับผมนี่ รายการที่34ครับผม นี่ครับ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผม นี่ครับนี่ แผ่นปั๊มสวยๆเลยนะพี่นะนี่ นะครับที่ระลึกวันเสาร์5 22 มีนาคม 2512ครับผมนี่ นะครับ ครับรายการที่34นะพี่นะผมขอ500 บาทครับผม รายการที่34ขอ500 บาท นี่ครับ500 บาทครับผมรายการที่34ครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ